ถ้าเกิดว่ามันมีการแบบเซ็น MOU ฉบับใหม่เรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเนี่ยจะทำยังไงให้ประเทศได้ประโยชน์สูงที่สุด โดยที่เราไม่สูญเสียอธิปไตย ไม่สูญเสียพื้นที่เกาะกูดซึ่งบางคนมองว่ามันเป็นเสมือน ตัวประกันทางการเมือง ในเรื่องนี้นะคะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะสำหรับเรื่องของพื้นที่พิพาทในอ่าวไทย ซึ่งมันมีขุมทรัพย์ที่เราเรียกกันว่าปิโตรเลียมเนี่ยโอ้โหมูลค่าเนี่ยมหาศาลนะคะ จริงๆค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เดี๋ยวหมิวเปิดพื้นที่ให้ดูเปิดแผนที่คือวันนี้หมิวทำในคือหมิวทำในรายการวิเคราะห์การเมืองของหมิวเองนะคะชื่อว่ารายการถอดรหัสการเมือง ซึ่งถ้าเกิดเปิดแผนที่ให้ดูเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนี่อันนี้เป็นภาพที่ สมเด็จฮุนเซนเนี่ยนะคะได้โพสต์ลงในแฟนเพจคือวันนี้เราไม่รู้ว่าในบ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยเขาคุยอะไรกันบ้างนะคะเพราะว่านักข่าวเข้าไปไม่ได้เราได้เห็นความเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook นะคะแฟนเพจของ สมเด็จฮุนเซนนะคะที่มีการนำเสนอเป็นภาพชุดนะว่าเนี่ยได้ไปเยี่ยมคุณทักษิณนะคะนี่ก็จะเป็นภาพเดี๋ยววิวเปิดให้ดู ปัจจุบันเนี่ยท่านก็เป็นประธานองคมนตรีของกัมพูชาส่วนนี้เป็นคุณทักษิณเนี่ยคุณทักษิณที่ก่อนหน้านี้บอกว่า เจ็บป่วยนะคะแล้วก็ต้องพักรักษาตัวอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ พักอยู่ 6 เดือนเนาะไม่สามารถส่งตัวไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้เครื่องไม้เครื่องมือไม่เพียงพอนะคะแต่พอพักโทษปุ๊บก็นี่แหละค่ะก็มาปรากฏตัวเรียบร้อยนั่งได้อะไรได้มี support คอตรงนี้นะคะซึ่งหลายคนก็ออกมาตั้งข้อสังเกตว่านอนตกหมอนหรือเปล่ายังไงนะคะแล้วก็นี่บางคนบอกจับตรงนี้ระวังเจ็บนะอันนี้ก็เป็นภาพชุดเลยนี่ค่ะมีคุณอุ๊งอิ๊งด้วยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ นี่ อันนี้เป็นภาพจากFacebook Fanpage ของสมเด็จฮุนเซนนะคะนี่คือพื้นที่ที่หมิวบอกนะคะ โอเคนี่ค่ะนี่ให้เพื่อนๆได้ดูแผนที่นี้นี่คืออ่าวไทยนะคะนี่คือประเทศไทย เรื่องนี้เดี๋ยวหมิวคิดว่าอาจจะมีคนพูดหลังจากนี้อาจจะเริ่มเป็นข่าวนะคะคือตอนนี้ก็อาจจะแบบยังนำเสนอกันน้อยนะคะแต่หมิวคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่มากนี่คือประเทศไทยนะคะนี่คือกัมพูชาและนี่คืออ่าวไทย ย้อนกลับไปนะคะในปี 2513 กัมพูชาได้มีการขีดเส้น แบ่งทางทะเลประกาศอาณาเขตของตัวเองจากพื้นที่บนบกเดี๋ยวขออนุญาตซูมก่อนมันซูมยังไงนี่หรอ ขีดเส้นนี้ออกมานะคะ หลักเขตที่ 43 ขีดปุ๊บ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 ออกมาแบบนี้นะคะโดยที่ย้อนกลับไปปี 2513 เนี่ยกัมพูชาเนี่ยขีดแล้วก็ผ่ากลางเกาะกูดเลยนะคะนี่คือเกาะกูดเป็นเกาะที่ดังมากนะคะของประเทศไทยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังแล้วหลังจากที่กัมพูชาขีดเส้นนี้เนี่ยนะคะประกาศอาณาเขตทางทะเล ในปี 2513 นะคะ ประเทศไทยก็แย้งว่าเฮ้ยคุณขีดเส้นแบบนี้ไม่ได้นะมันผิดหลักการระหว่างประเทศขีดแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะกัมพูชาก็เลยขีดใหม่ในปี 2515 เห็นไหมคะเห็นไหมกัมพูชา 2515 คือขีดใหม่แต่การขีดใหม่ของกัมพูชาก็คือขีดเป็นเส้นปะเดิมเพียงแต่เว้นเกาะกูดเอาไว้คือตอนแรกเนี่ยขีดแบบขีดทับไปเลยผ่ากลางอย่างนี้เลย แล้วอ้าวเฮ้ยเกาะกูดมันเป็นของประเทศไทยคุณจะมาขีดแบบนี้ได้ยังไงก็เลยเว้นเอาไว้นะคะเว้นเอาไว้แต่ไทยก็บอกคุณขีดแบบนี้ก็ไม่ได้ คุณใช้ตรรกะแบบนี้นะขีดแบบนี้มันไม่ได้คุณจะวัดจากหลัก เขตที่73แล้วขีดออกไปแบบนี้ไม่ได้มันต้องขีดตามองศาแบบนี้ไทยก็เลยขีดบ้างก็เลยขีดเป็นเส้นนี้มาในปี 2516 เห็นไหมคะคือถ้าเกิดว่าขีดแบบไทยเนี่ยก็คือตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยตรงนี้คือพื้นที่ของประเทศไทยแต่ถ้าขีดแบบกัมพูชาเนี่ย จากตรงเนี้ยปุ๊บตรงนี้คือพื้นที่ของกัมพูชานั่นหมายความว่าเกาะกูดก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกัมพูชา พอ ไทยกับกัมพูชาขีดกันคนละเส้นมันก็เลยมีพื้นที่ที่เราเรียกกันว่าพื้นที่พิพาทค่ะพื้นที่พิพาทคือตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีขนาดอยู่ที่ 26,000 ตารางกิโลเมตรนะคะพื้นที่ตรงนี้มีความสำคัญยังไงพื้นที่ตรงนี้เชื่อกันว่าเป็นแหล่งทรัพยากรปิโตรเลียมมหาศาล พื้นที่ตรงนี้เชื่อกันว่าเป็นแหล่งทรัพยากรปิโตรเลียมมหาศาลเพราะมีก๊าซธรรมชาติอยู่ถึง 11 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตและคาดว่ามีน้ำมันดิบ 500 ล้านบาร์เรลถามว่ารู้ได้ยังไงยังไม่เคยลงไปสำรวจคือหลักการมันเป็นแบบนี้นะคะวิทยาศาสตร์เนี่ยมันตรวจสอบได้นี่คือแหล่งบงกชนี่คือแหล่งเอราวัณซึ่งเป็นแหล่งปิโตรเลียมในประเทศไทยในหลักการเนี่ยแหล่งปิโตรเลียมหรือว่าแหล่งพลังงานเนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะเป็นรูปไข่ค่ะคือถ้าตรงนี้มันมีตรงนี้มันก็ต้องมีซึ่งดาวเทียมมันสามารถไปดูความเข้มความลึกของมหาสมุทรและความเข้มของแหล่งพลังงานที่อยู่ใต้ดินได้นะคะอันนั้นเป็นหลักของวิศวกรหลักของ วิทยาศาสตร์ซึ่งหมิวก็คงจะไม่ลงรายละเอียดเอาเป็นว่าเขามั่นใจว่าตรงนี้มันมีแหล่งพลังงานซึ่งเป็นแหล่งปิโตรเลียมมีทั้งก๊าซธรรมชาติมีทั้ง น้ำมันดิบและถ้าเกิดว่าเราสามารถเจรจาเอาทรัพยากรที่อยู่ในพื้นที่ทับซ้อนขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้เนี่ยนะคะเราจะได้แหล่งปิโตรเลียมใหม่เข้ามาแทนที่แหล่งน้ำมันดิบซึ่งเหลือน้อยลงทุกทีทุกทีนะคะ เดี๋ยวอธิบายต่อทีนี้ดูต่อไป อันนี้คือ ให้สั่งกันก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปนะคะนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตที่เดินทางมาไทยเมื่อวันที่7กุมภาพันธ์ก็ได้คุยกับคุณเศรษฐาและคุณเศรษฐากับ นายกฮุนมาเน็ตเนี่ยก็ได้มีการแถลงข่าวร่วมกันคุณเศรษฐาบอกว่า ด้านความมั่นคงของพลังงานไทยกับกัมพูชาต้องนำเข้าเชื้อเพลิงธรรมชาติทุกปีเราได้มีการหารือและตกลงกันว่าจะมีการกระชับความร่วมมือความมั่นคงด้านพลังงานในการนี้เราได้ตกลงที่จะหารือร่วมกันเพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์จากแหล่งปิโตรเลียมในพื้นที่ทับซ้อนของสองประเทศได้แต่ขณะเดียวกันเราก็ให้ความสำคัญกับการปักปัน เขตแดนทางทะเล และตกลงที่จะหารือประเด็นนี้ไปพร้อมๆกับการพัฒนาแหล่งทรัพยากรไฮโดรคาร์บอน ในการนี้ผมได้สั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศไปหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงกระทรวงพลังงานและกองทัพเรือเพื่อเจรจากับกัมพูชาต่อไป อันนี้คุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อวันที่7กุมภาพันธ์ นี่เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องใหญ่นะคะที่เราต้องจับตาว่ามหากาพย์ข้อพิพาททางทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยจะจบลงยังไงก่อนหน้านี้ก็จะมีเนี่ยค่ะสวคำนูณสิทธิสมานออกมาบอกว่าเป็นห่วงนะคะเป็นห่วงมากเพราะอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เรามี MOU ฉบับหนึ่งที่เซ็นเอาไว้ในสมัยคุณทักษิณปี 2544 ซึ่ง MOU ฉบับนั้นเนี่ยบอกว่าเราจะต้องมีการเจรจาเรื่องของเขตแดนและเราจะต้องมีการเจรจาเรื่องของการพัฒนา ทรัพยากรพลังงานที่อยู่ใต้ทะเลไปพร้อมๆกันสวคำนูณก็เลยบอกว่า กังวลว่า MOU ฉบับนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้การเจรจาหาทางตันคือเรื่องของเขตแดนเนี่ยคุยยังไงมันก็ไม่จบคือมันคุยกันยากแล้วก็คุยกันยาวนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะคุยให้ง่ายต้องคุยเรื่องของการเอาทรัพยากรใต้ทะเลขึ้นมาใช้แต่ประเด็นคือถ้าจะคุยเฉพาะการเอาทรัพยากรใต้ทะเลขึ้นมาใช้อะไรจะเป็นหลักประกันว่าเกาะกูดยังเป็นของประเทศไทยอันนี้เป็นประเด็นที่มีความละเอียดอ่อนมากนะคะแล้วก็คาดหวังมากว่ามันจะมีความคืบหน้าในสมัยรัฐบาลนี้นะคะที่พรรคที่เป็นแกนนำรัฐบาลก็คือพรรคเพื่อไทย เอวังก็เป็นประการราชนีนะคะสำหรับเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนในทะเล อ่าวไทยระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชา คุณศิระบอกว่าทำไมต้องเจรจาเพราะมันเป็นของไทยอยู่แล้วเพราะกัมพูชาไม่คิดแบบนั้นไงคะกัมพูชาเขาไม่ได้คิดแบบนั้นมันคือพื้นที่พิพาทที่เราเถียงกันมาตั้งแต่ปี 2513 ว่า มันเป็นของใครกันแน่ไทยก็บอกเป็นของไทยกัมพูชาก็บอกเป็นของกัมพูชาและก่อนหน้านี้หมิวได้คุยกับคุณพิชัยนริพพันธ์นะคะอย่างที่บอกไปเมื่อช่วงต้นของไลฟ์นะคะและอันนี้ไม่ยืนยันนะเพราะไม่ใช่ข้อมูลอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลแต่ว่าคุณพิชัยเนี่ยเป็นอดีตรัฐมนตรีพลังงานในยุคคุณยิ่งลักษณ์แล้วคุณพิชัยเองเนี่ยก็ปัจจุบันเป็นประธานที่ปรึกษานายกนะคะแล้วก็คุณพิชัยเนี่ยบอกว่า ในทางลับได้ข่าวมาว่ากัมพูชายอมแล้วนะคะยอมว่าให้เกาะกูดเนี่ยเป็นของเราจะคุยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรใต้ทะเลแต่ มันก็ต้องมีลายลักษณ์อักษรออกมาเราจะมาพูดปากเปล่าไม่ได้เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนสมมติเจรจาแบ่งผลประโยชน์กันเรียบร้อยแล้วอ้าวแล้วสุดท้ายมันไม่ได้มีอะไรยืนยันว่าเกาะกูดเป็นของเรานึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยต้องทำให้เกิดความชัดเจนสวคำนูณบอกว่าถ้าคุณมีการร่าง MOU ฉบับใหม่คุณต้องเอา MOU ฉบับนั้นเนี่ยมาเปิดเผยต่อที่สาธารณะแล้วเอาเข้าสู่ที่ประชุมของรัฐสภาด้วยให้มีการพิจารณาร่วมกันเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศไทยและถ้าเกิดว่ามีการเอาไปพิจารณาในสภาเนี่ยฝ่ายค้านอันนี้เป็นหน้าที่ฝ่ายค้านนะคะในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอันนี้แหละคือประเด็นที่ฝ่ายค้านเนี่ยควรจะต้องให้ความสำคัญและจะเกิดประโยชน์กับประชาชนมากกว่าการผลักดันเรื่องของการแก้112มากกว่าการผลักดันเรื่องของการไปอุ้มม็อบทะลุวัง นะคะอันนี้เป็นเรื่องทับซ้อนนะคะที่ต่อเนื่องมาจาก ฮุนเซนนะคะที่วันนี้มาเจอกับคุณทักษิณนะคะชินวัตร แล้วก็มีอีกเรื่องที่ กำลังเดือดเหมือนกันนะคะก็คือเรื่องของหมุดสปก.ที่ไปโผล่อยู่ใน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปมการเมืองที่คนก็จับตาว่าใครคือไอ้โม่งที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คือในทางการเมืองเนี่ยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคุมอุทยานแห่งชาติเนี่ยคุมโดยกระทรวงทรัพย์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคือ พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณก็คือบิ๊กป๊อตหัวหน้า บิ๊กป๊อตอยู่พลังประชารัฐ ส่วนสปก.คุมโดยกระทรวงเกษตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในทางการเมืองคนก็มองกันว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นการขบกันมันเป็นประเด็นการเมือง หรือเปล่าระหว่างสองกระทรวงแต่เอ๊ะ มันก็มาจากพลังประชารัฐเหมือนกันดังนั้นเนี่ยคนก็เลยสงสัยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นประเด็นเรื่องการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะแล้วก็การตามข่าวการเมืองเนี่ยต้องตามให้ครบทุกประเด็นและครบทุกมิติมันจะทำให้การทำข่าวการเมืองสนุกมากยิ่งขึ้นและทำให้การตามข่าวการเมืองน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอยู่พูดเลยนะคะว่าเรื่องข่าวการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ สนุกหรือว่าสนุกมากกว่าข่าวบันเทิงอีกคือข่าวบันเทิงก็คือเป็นข่าว gossip แต่ข่าวการเมืองก็เป็นข่าว gossip เช่นเดียวกันนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ให้ทันนะการเมืองเดี๋ยวนะพอดีวันนี้เนี่ยท็อปนิวเราได้สัมภาษณ์พิเศษคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรนะคะซึ่งท่านก็เป็นผอ.สำนักอุทยาน กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะท่านก็เล่าให้ฟังนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้คือเล่าจุดเริ่มต้นก่อนนะคะจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้คือ มีการไปพบหมุดสปก.อยู่ในที่ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่ง มันไม่ได้นึกออกปะคือสปก.คือที่ดินเพื่อการเกษตร แต่อุทยานแห่งชาติเนี่ยมันคือป่า แล้วเป็นป่าสงวนด้วยดังนั้นคุณจะเอาหมุดสปก.ไปปักเนี่ยมันไม่ได้ และทีเนี้ยหมิวขออนุญาตปูพื้นก่อนนะคือตอนเนี้ย นโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเขามีนโยบายเรื่องของการออกโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมคือเป็นการยกระดับที่ดินสปก.ที่ดินสปก.ก็คือตามชื่อค่ะที่ดินเพื่อพี่น้องเกษตรกรนะคะให้ทายาทเกษตรกรที่ทำอาชีพเกษตรกรรมเนี่ยสามารถทำประโยชน์บนที่ดินที่รัฐจัดสรรให้ได้นะคะแต่ไม่สามารถซื้อขายเปลี่ยนมือได้ แต่ทีนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันมีนโยบายออกมาที่จะยกระดับที่สปก.ให้เป็นที่ดินเพื่อเกษตรกรรมคือหากว่าพี่น้องเกษตรกรที่ถือที่ดินสปก.ครบตามเงื่อนไขที่กำหนดกี่ปีกี่ปีกี่ปีก็ว่ากันไปคุณสามารถเอาที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ของคุณเนี่ยไปค้ำประกันเงินกู้ได้และแน่นอนว่าจากเดิมมันไม่สามารถเอาไปค้ำประกันเงินกู้ได้นะคะหรือถ้าเกิดทำได้ก็ต้องทำระหว่างสปก.กับธนาคารของรัฐเท่านั้นมันจะเป็นการเนี่ยแล้วอันเนี้ยคนก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันจะเป็นการเปิดทางให้ นายทุนเข้ามาฮุบที่ของหลวงหรือเปล่านะคะคือหมิวไม่ได้บอกว่า นโยบายนี้เป็นการเปิดทางให้ทำแบบนั้นนะคือเจตนารมณ์ของการยกระดับที่สปก.เนี่ยคือการทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเหมือนลืมตาอ้าปากได้คือลดข้อจำกัดในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนให้มากขึ้นให้มันเข้ากับยุคสมัยคือถ้าเกิดทำดีก็คือดีแต่แน่นอนว่าทุกเรื่องมันเป็นเหรียญที่มีสองด้านนะคะทีนี้จากประเด็นปูพื้นเรื่องของที่ดินเพื่อเกษตรกรรมก่อนนะคะคือมีการปรับให้ที่สปก.กลายเป็นที่ดินเพื่อเกษตรกรรมอ่ะพักเอาไว้ แล้วทีเนี้ย เมื่อประมาณต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามีการไปพบว่ามันมีหมุดสปก.ไปปักอยู่ที่ป่า ของเขาใหญ่ ซึ่งคำถามก็คือมันไปโผล่อยู่ได้ยังไง ในเมื่อมันเป็นอุทยานแห่งชาติ นึกออกมันเป็นป่ามันเป็นที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมันเป็นป่าสปก.มันต้องเป็นพื้นที่ที่แบบ เป็นพื้นที่ที่ ไม่ใช่ป่าแล้วอะคุณต้องไปจัดสรรจากแบบจากโซนที่มันเหมาะสำหรับการทำเกษตรกรรมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรในฐานะผอ.สำนักอุทยานเนี่ยแกก็ลงพื้นที่ไปดูเลยว่าเฮ้ยมันมีหมุดแล้วมันมีหมุดจริงๆด้วยนะคะแล้ววันนี้ท่านเปิดใจกับท็อปนิวว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องเนี่ยคืออะไรรู้ไหมท่านบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ปกติวิสัย คือเรื่องนี้มันตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะคือ6มกราคมเนี่ยเจ้าหน้าที่อุทยานเขาใหญ่เนี่ยไปตรวจพบว่ามันมีการบุกรุกแผ้วถางป่าประมาณ3ไร่มีการลักลอบปลูกต้นมะม่วงกำลังปรับหน้าดินกันอยู่เลย เจ้าหน้าที่เขาก็งงว่าเฮ้ยนี่มันป่าคุณจะเข้ามาปรับหน้าดินได้ยังไงเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพอไปตรวจสอบเนี่ยไม่ได้เจอแค่การปรับหน้าดินหรือว่าปลูกต้นมะม่วงนะคะแต่ว่าไปเจอหมุดสปก.มาปักอยู่ในเขตพื้นที่ป่าเจ้าหน้าที่ก็เลยติดกล้องดักจับสัตว์เอาไว้ติดกล้องเอาไว้ไหนใครวะใครมันมาปักหมุดใครมันเข้ามาปรับพื้นที่มาปลูกต้นมะม่วงในเขตป่าเข้ามาได้ยังไงปรากฏว่า ก็ติดกล้องเอาไว้ติดเอาไว้3วันเจอคน5คนเดินเข้ามารดน้ำต้นมะม่วง เจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวเข้าจับกุมนะคะแต่ ไอ้5คนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยคุณมาจับผมได้ยังไง ที่ดินนี้เนี่ยมันเป็นที่สปก. 4-01 ของผมผมได้มาตามกฎหมายเขตปฏิรูปที่ดิน แล้ว1ใน5คนเนี่ยก็แสดงตัวว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินเจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็เลยสงสัยว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่มันเป็นป่านี่มันเป็นป่าแล้วคุณเอาหมุดสปก.มาปักในเขตป่าได้ยังไง เรื่องก็ไปถึงคุณชัยวัฒน์คุณชัยวัฒน์ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็พบความไม่ชอบมาพากลหลายเรื่อง แล้วก็สืบจนกระทั่งทราบว่ามันเป็นขบวนการเพราะใกล้ๆกับพื้นที่จุดนี้เนี่ยนะคะมันเป็นแบบรีสอร์ทเป็นสนามกอล์ฟไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ทำเลทองถ้ามีการซื้อขายกันเนี่ยไร่หนึ่งเนี่ยหลัก 20-30 ล้าน มันเป็นพฤติการของคนกลุ่มหนึ่ง คุณชัยวัฒน์ใช้คำนี้นะคะมันเป็นพฤติการของคนกลุ่มหนึ่งซึ่งคนกลุ่มนี้เชื่อมโยงกับนักการเมืองอดีตข้าราชการข้าราชการปัจจุบันเจ้าหน้าที่รัฐและนายทุน คุณชัยวัฒน์ไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะคะแต่บอกว่ามันมีการทำเป็นขบวนการ มีทั้งนักการเมืองมีทั้งข้าราชการมีอดีตนักการเมืองมีเจ้าหน้าที่รัฐแล้วมีนายทุนนี่คือไอ้โม่งที่อยู่เบื้องหลัง แล้ววิธีการในลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าขบวนการฮุบป่าค่ะ มันคือขบวนการฮุบป่า ที่จะเอาที่ป่า แปลงไปเป็นสปก.แล้วสุดท้ายก็เปลี่ยนมือไปอยู่ในมือของนายทุน และไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเพราะเคยเกิดมาที่วังน้ำเขียวแล้วก็ทับลาน เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ คุณชัยวัฒน์บอกว่าพยายามที่จะ สอบสวนแล้วก็ตรวจสอบมาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งมาเจอเนี่ย เจออันเนี้ยซ้ำอีกแล้วยอมไม่ได้แล้วยืนยันว่าจะเอาผิดอย่างถึงที่สุดอย่างก่อนหน้านี้คุณชัยวัฒน์เคยพูดนะคะในที่ประชุมร่วมกับทางสปก.ที่โคราช ผมอยากมีเรื่อง วันที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปแบบไปดูที่จริงไปดูหมุดจริงคุณผู้ชมนึกภาพเพื่อนๆนึกภาพช้างป่าเดินออกมาค่ะคือมันสะท้อนแล้วมันคือป่าคุณไม่ต้องมาเถียงกันว่ามันเป็นป่าหรือว่ามันไม่ใช่ป่ามันเป็นป่ามีช้างป่าออกมาประกาศว่านี่พื้นที่กู ฮัลโหล คือที่ดินก็แบบทุกวันนี้ป่ามันก็น้อยลงเต็มทีแล้วอ่ะคือยังจะมีแบบพวกแบบเดือบไร มาแบบเบียดเบียนพื้นที่ป่าไปอีกหรอคือถ้าช้างมันพูดได้หมิวพูดแทนช้างนะคะ คุณชัยวัฒน์บอกไม่หนักใจด้วยไม่หนักใจพร้อมชนกับเรื่องทุจริตแบบนี้อยู่แล้วแล้วสิ่งที่ผมเจอเนี่ย ผมไม่หนักใจผมเป็นข้าราชการมาหลายสิบปีสิ่งที่ผมเจอเนี่ยไม่เท่ากับเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยที่เป็นลูกน้องผมนะ ลูกน้องผมเนี่ยเจอการเสี่ยงภัยมาทุกรูปแบบเจอมาเยอะโอ้โห เจอคนชั่วทุกรูปแบบวันนี้คุณชัยวัฒน์ใช้คำว่าพร้อมชนกับคนชั่วทุกรูปแบบนี่ต้องขีดเส้นใต้เลยนะคะ แล้วยังบอกด้วยนะคะว่า ปัจจุบันเนี่ยที่ดินสปก.ที่แจกกันไปเนี่ยมันไปอยู่ในมือคนที่เขาทำเกษตรกรกี่คนก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปตรวจสอบด้วย คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่แบบ งงอะว่าที่ดินที่เป็นแบบพื้นที่ป่าแล้วหมุดสปก.มันไปอยู่ในนั้นได้ยังไงในขณะที่ฝากฝั่งของเจ้ากระทรวงเกษตรนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดของสปก.ก็คือผู้กองธรรมนัสนะคะร้อยเอกธรรมนัสวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ วันนี้ร้อยเอกธรรมนัสก็ให้สัมภาษณ์ว่าเอาล่ะเราไม่ต้องมาเถียงกันว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นป่าหรือมันเป็นที่สปก.ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้กรมแผนที่ทหารเนี่ยไปตรวจสอบเลยให้เขาเคาะมาเลยว่ามันเป็นสปก.หรือมันเป็นป่า แล้วน่าจะใช้เวลาประมาณ3อาทิตย์ไม่ต้องมาเถียงกันแล้วนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามพื้นที่ที่มันเป็นปัญหาข้อพิพาทอยู่เนี่ยเบื้องต้นได้มอบนโยบายให้สปก.เนี่ยไปยกเลิกหมดทุกแปลงแล้วแล้วก็มีคำสั่งเด้งเจ้าหน้าที่สปก.ที่เกี่ยวข้องไป6คน แต่เรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบนะคือเอาจริงๆคือผลการตรวจป่าหรือไม่ป่าผลมันยังไม่ออกเนาะแต่ตรรกะ ความเป็นคนที่ตามข่าวการได้เห็นสภาพพื้นที่เนี่ยดูก็รู้ว่ามันคือป่าคำถามคือหมุดไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงใช่ไหมคะและใครที่เป็นไอ้โม่งอยู่เบื้องหลังของเรื่องนี้ คุณชัยวัฒน์บอกผมอยากมีเรื่องแล้ววันนี้เห็นนายกวันนี้นายกทวิตข้อความนะคะว่าวันนี้ก็เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะมาคุยไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรี กระทรวงทรัพย์นะคะลุงป๊อตไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรร้อยเอกธรรมนัสวันนี้เรียก เลขาธิการสปก.เรียกเจ้ากรมแผนที่ทหารเรียกอธิบดีอุทยานก็คือคุณชัยวัฒน์นั่นแหละเรียกมาคุยหมดนะคะเรียกมาคุยหมดเลยก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ3อาทิตย์นะคะในเบื้องต้นเนี่ยก็จะให้เจ้ากรมแผนที่ทหารเนี่ยเข้าไปสำรวจนะคะเพื่อหาข้อยุติให้ได้ว่ามันเป็นป่าหรือว่าเป็นที่สปก.แล้วหลังจากนี้ก็ค่อยมาว่ากัน พี่หมูบอกรุกป่ากันหน้าด้านๆคือแบบ คือไม่น่าเชื่อเนาะว่า ว่ามันจะแบบ มีอะไรแบบนี้พื้นที่ป่ายังจะเอาอีกเหรอ เด้งปิดปากคือจริงๆนอกจากสั่งย้ายแล้วเนี่ยคือเบื้องต้นสั่งย้ายคือไม่ให้เข้าไปยุ่งเหยิงไม่ได้แปลว่าผิดนะคะคือการที่แบบเจ้าหน้าที่ถูกสั่งย้ายเนี่ยไม่ได้แปลว่าผิดนะแต่เป็นการสั่งย้ายเพื่อไม่ให้เข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะคะก็ย้ายออกมาก่อนแล้วก็เข้าไปตรวจสอบว่าข้อมูลข้อเท็จจริงเป็นยังไงแต่เรื่องนี้ไม่ควรจะจบด้วยการสั่งเด้งเพียงอย่างเดียวนะคะ เจ้าป่าตัวจริง สนับสนุนท่านชัยวัฒน์ทั้งที่ป่าทั้งที่สงฆ์ มันเอาหมด คือ ไอ้พวกไอ้โม่งที่อยู่เบื้องหลังหรือว่านักการเมืองชั่วมันต้องลากออกมา คือบ้านเมืองเราเนี่ยบ้านเมืองเราอยู่ไม่ได้ถ้าเรามีนักการเมืองชั่วนึกออกใช่ไหมคะซึ่งไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะ ก็แน่นอนว่าทางด้านของคุณชัยวัฒน์ก็บอกว่ามันก็ต้องตรวจสอบในขณะที่ฝั่งของผู้กองธรรมนัสก็ยืนยันว่าเฮ้ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ยกเลิกไปให้หมดเลยซึ่งอันนี้โอเคนะแต่ก็ต้องดูว่าท่านรัฐมนตรีจะแบบจะจริงจังกับเรื่องนี้แค่ไหนแต่ถ้าเกิดท่านบอกว่าพื้นที่ที่เป็นข้อพิพาทก็ยกเลิกไปให้หมดเลยก็ดีก็เพราะมันก็ชัดอยู่แล้วมันก็เป็นป่าแหมช้างป่าเดินมาขนาดนั้นใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันต้องทำให้จริงให้มันจริงจังเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยประเด็นที่คนเขาสงสัยว่าเอ๊ะแบบ เรื่องของนโยบายการเปลี่ยนที่สปก.ให้เป็นที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยมันเป็นการเปิดทางเพื่อเอื้อให้นายทุน ได้ที่ ของหลวงไปครองหรือเปล่าเนี่ยประเด็นเนี้ยต้องทำให้มันชัดเจนและกรรมจะเป็นเครื่องชี้เจตนานะคะคุณชัยวัฒน์นี่คือแบบท่านก็เป็นสายแบบสายบู๊อยู่แล้วนะท่านก็แบบ พูดตรงแล้วก็พร้อมชนผมอยากมีเรื่องแล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องของกฎหมายนะคะก็จะมี พรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหมคะที่เข้าชื่อกัน20คนเสนอ ร่างแก้ไขพรบราชทัณฑ์ปี 2560 ก็คือ กำหนดให้ คณะกรรมการอิสระแล้วก็ศาลเนี่ยเป็นคนชี้ขาดว่าใครจะได้รับสิทธิ์พักโทษบ้างไม่ใช่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ ร่างกฎหมาย เปลี่ยนคำนำหน้านามก็คือต้องการให้มีการ เพิ่มคำนำหน้าของ LGBTQ แต่ว่าวันนี้เนี่ยสภาคว่ำไปนะคะประเด็นเรื่องค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ถูกนำมาใช้ในการหาเสียงของนักการเมืองเยอะเนาะแล้วก็อย่างพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็เคยหาเสียงเอาไว้ว่าถ้าเป็นรัฐบาลเนี่ยก็จะมีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทนะคะ ทันทีทั่วประเทศแต่ว่าแน่นอนว่าก็ทำไม่ได้เพราะว่าเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันไม่ใช่อำนาจของรัฐบาลก็จะเป็นอำนาจของคณะกรรมการ3ฝ่ายนะคะก็คือคณะกรรมการลูกจ้างนายจ้างแล้วก็ทางหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับภาครัฐนะคะดังนั้นเนี่ยรัฐเองเนี่ยก็เข้าไปแทรกแซงไม่ได้ ก็จะมีคณะกรรมการเฉพาะเนี่ยเขากำกับอยู่ ซึ่งเขาก็บอกแล้วว่า คือถ้าเกิดว่าคุณขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น 600เนี่ยอันนั้นเนี่ยยากมากทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่ามันก็จะกระทบกับในส่วนของคนที่เขาเป็นนายจ้างด้วย คือปัจจุบันเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำของประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่ที่จ่ายให้เนี่ยจ่ายให้กับคนที่เป็นแรงงานไม่มี skill ก็คือกรรมกรก่อสร้างแบกหาม ซึ่งส่วนใหญ่เป็นต่างด้าวอยู่แล้ว แต่สำหรับแรงงานที่มี skill เนี่ยค่าแรงมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้ว บางท่านอาจจะได้วันละ 400 500 600 บางท่านอาจจะเป็น 900 หรือ 1,000 ถ้าเป็นแรงงานเฉพาะด้านนะคะ ซึ่งอันนี้มากกว่าที่ตอนนี้เหมือนกับว่าตัวของกระทรวงแรงงานเองที่ หันไปให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เพราะเราไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงบอร์ดค่าจ้างได้ คือถ้าเกิดว่าทำให้แรงงานทั่วประเทศเนี่ยมี skill นะคะ มีความสามารถ อันนี้จะทำให้ค่าแรงเนี่ยมันขึ้น ซึ่งมันมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้วนะคะ ซึ่งค่าแรงขั้นต่ำเองเนี่ย ตัวของรัฐบาลนายกเองก็มีการส่งสัญญาณนะว่า อยากที่จะให้ปรับขึ้นให้มากกว่านี้ เพราะที่ผ่านมาก็คือขยับขึ้นมานิดเดียวใช่ไหมคะ และอาจจะไม่ถูกใจนะคะฝ่ายการเมือง แต่ว่าอย่างไรก็ตามทางคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องเขาก็ต้องดูเรื่องของสภาพพื้นที่นะคะ แต่ละจังหวัดก็จะมีสภาพเศรษฐกิจที่ไม่เหมือนกัน ความเป็นเมืองหลัก ความเป็นเมืองรอง เงินเฟ้อ สภาพเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว ในพื้นที่ตรงนี้ที่จะเอามาใช้นะคะในการคำนวณค่าแรงขั้นต่ำซึ่งถ้าเกิดว่าค่าแรงขั้นต่ำสูงเกินไป ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบแรงงาน ไม่มีค่ะก็ถ้าค่าแรงเราสูงเกินไป คนที่เขาเป็นนายจ้าง โดยเฉพาะนายจ้างที่แบบสายป่านสั้นก็จะอยู่ไม่ได้